คนที่เป็น future leader นะต้องสามารถทำลายตัวเองได้ จะต้องรู้ว่าจุดอ่อนอะไรที่มีไม่ได้ จุดแข็งอะไรที่ขาดไม่ได้ เอื้อคำเดียวคำว่าเอื้อ ถ้าคุณเป็น leader ที่คุณรู้จักเอื้อคนอื่น แบ่งปันให้คนอื่น ในทุกส่วนที่เกี่ยวข้องกับคุณ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะกลับมาหาคุณ ปัจจัยสำคัญจริงๆโชคดีที่ผมมีทีมดีครับ ทีมนี่สำคัญที่สุดนะครับ ผมแค่ได้ชี้ direction แต่คนปฏิบัติเนี่ยคือทีม อันที่สองก็คือองค์กรของ Future Trends นะครับ ที่เห็นความสำคัญของเรา เลยทำให้เราได้รับรางวัลอันนี้ ต้องขอขอบคุณนะครับ นโยบายเนี่ยมันไม่มีประโยชน์เลย ถ้ามันไม่สามารถทำออกเป็นเป็นรูปธรรม แล้วก็ไม่เห็นผลลัพธ์เพราะเอิญนโยบายที่เราใส่เข้าไปแล้วเรามีทีมที่ดี เรามีresource ที่ดี ก็เลยทำให้มีoutcome ออกมาดีในแง่มุมต่างๆ สิบ ปีที่เรามาอยู่ตรงนี้เราเราจะใช้คำว่าดาวห้าแฉกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ people เรื่องของ quality เรื่อง service เรื่องของ innovation แล้วก็เรื่องของ financial มันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาต่อเนื่องต่อไป นิยามขององค์กรเนี่ยเราก็จะคิดต่างกับคนอื่น ทั่วๆไปในองค์กรต้องเป็นองค์กรที่มีความสำเร็จถูกไหมครับเขาเรียก organization of success แต่ผมถือว่าอะไรที่มันสำเร็จเนี่ยก็คือไม่สำเร็จ คือถ้าเมื่อไหร่คิดว่าสำเร็จนะก็คือไม่สำเร็จ เพราะว่าคุณก็ติดกับกับดักความสำเร็จ เพราะคุณคิดว่าคุณดีแล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่สำเร็จเนี่ยนะคุณจะสำเร็จ เพราะคุณคิดว่าคุณไม่สำเร็จคุณจะต่อยอด ต่อยอดจากอนุบาลไปประถมไปมัธยมไปมหาวิทยาลัย สิ่งที่เราทำอยู่ก็คือเราก็จะไม่โฟกัสความสำเร็จคือ organization of success แต่เราเปลี่ยนเป็น organization of value คือเป็นองค์กรแห่งการสร้างคุณค่า สร้างคุณค่าให้กับทุก stakeholder ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรา ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ลูกค้าพยาบาล รวมถึงชุมชน ประเทศชาติผู้ถือหุ้นทุก stakeholder เราต้องทำให้ชีวิตเขาดีกว่าเก่าในทุก stakeholder แล้วก็สร้างคุณค่าในทุก stakeholder เช่น คนไข้ทำไงให้สร้างคุณค่าให้เขา ก็คือทำให้เขาไม่ป่วยนั่นแหละคือการสร้างคุณค่า อย่างนี้จึงจะเป็น organization of value ได้ คือการที่จะพาองค์กรไปสู่อนาคตเนี่ยที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือคุณจะต้องสร้าง future leader ให้ได้ เพราะ leader เป็นคนนำใช่ไหมฮะ คนที่เป็น future leader นะประการที่หนึ่งเนี่ยต้องสามารถทำลายตัวเองได้ คือ mindset ของเขาเนี่ยเขาต้อง disrupt ก่อนที่จะถูก disrupt เพราะฉะนั้นต้องปรับ mindset ใหม่เลย จากสิ่งที่เราเคยทำอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ success gap ทั้งหลายนะ success trap ทั้งหลายเนี่ยต้องต้องเปลี่ยนใหม่หมด นี่คือการปรับ mindset สองเนี่ย future leader เนี่ยจะต้องรู้ว่าจุดอ่อนอะไรที่มีไม่ได้ จุดแข็งอะไรที่ขาดไม่ได้ เพราะ leader ไม่สามารถเรียนรู้ทุกอย่างเลย ปิดจุดอ่อนทุกเรื่อง แล้วก็เสริมจุดแข็งทุกเรื่อง ในตำราก็จะเขียนแบบนี้ถูกปะแต่จริงๆเนี่ยใน leader แต่ละระดับเนี่ยมันจะมีจุดอ่อนที่มีไม่ได้ไม่เกิน สาม ข้อเอง จุดแข็งที่ขาดไม่ได้มี สาม ข้อ ซึ่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ถ้าคุณทำแค่นี้เขาเรียกคุณเลือกเลือกทำคุณก็จะทำให้คุณพอที่จะตอบรับกับความเป็น future leader ได้ อันนี้เขาเรียกว่า mindset อีกอันนึงก็คือ skill set คุณต้องมี skill ในการทำงานว่าเวลาคุณทำงานปุ๊บเนี่ยคุณจะต้องรู้ว่าเอ๊ะคุณจะต้องปรับตัวอย่างไรบ้าง คุณจะต้อง balance อย่างไรบ้าง เช่น balance ความสำเร็จกับความสุข balance อย่างไรบ้าง balance ระหว่าง perform กับ transform perform ก็คือคุณทำแล้วมีผลลัพธ์ มือขวาคุณมีผลลัพธ์ใช่ไหมแต่มือซ้ายเนี่ยเหมือนยินกับหยางอะมือซ้ายคุณต้อง transform บางครั้งคุณต้อง transform เร็ว แต่บางครั้งเนี่ยตัวเลขคุณไม่ดีคุณต้องกลับมาที่ perform เพราะฉะนั้นคุณต้อง balance ระหว่างชีวิตทำงานกับชีวิตครอบครัว จะประสบความสำเร็จเป็น future leader ได้ จะต้องฝึกวิชาต่างๆ เหล่านี้ จึงจะสามารถที่จะต่อสู้อยู่ใน future ได้ และที่สำคัญที่สุด skill set ที่อย่างที่ผมบอก คุณต้อง smart to do เป็น คุณต้อง dynamic to do เป็นนะครับ อีกส่วนหนึ่งเขาเรียกว่า tool set คุณมี mindset ปรับ mindset แล้วคุณต้องมี skill set แล้วคุณจะต้องมี tool set tool set แน่นอนคุณต้องรู้วิชา digital transformation คุณต้องรู้เรื่องของ เอ ไอ นะครับ ไม่ใช่รู้เท่าที่รู้นะ คุณต้องรู้ว่าคุณจะใช้มันยังไง ใช้มันอย่างฉลาด เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยคุณจะต้องมี สามเซตตัวนี้ คุณถึงจะเป็น future leader ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นอมตะที่อยู่เหนือ สาม ข้อนี้ก็คือเอื้อคำเดียวคำว่าเอื้อ ถ้าคุณเป็น leader ที่คุณรู้จักเอื้อคนอื่น แบ่งปันให้กับคนอื่น ในทุกส่วนที่เกี่ยวข้องกับคุณ สิ่งต่างๆ เหล่านี้มันจะกลับมาหาคุณ ซึ่งทางภาคตะวันตกไม่มีนะ มีแต่ศาสตร์ทางตะวันออกเท่านั้นรู้จักเอื้อคน เวลาคุณเอื้อปั๊บเนี่ยคุณอายุมากๆ แล้วคุณจะรู้เลยการเอื้อนั้นเนี่ยจะทำให้คุณเกิดความสำเร็จนะท่านถามว่าวิชา leader ทั้งหมดคำเดียวคือเอื้อ เอื้อคือช่วยเหลือคนอื่น แล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาหาเรา ก็มีสองส่วนนะฮะคนที่มี personal goal ตรงกับ organization goal หมายความว่าเป้าหมายชีวิตของคุณตรงกับเป้าหมายองค์กร personal behavior ตรงกับ organization behavior องค์กรนี้เป็น service industry เวลาคุณมาปั๊บพฤติกรรมของคุณก็คือคุณต้องชอบ service เสียบปลั๊กตรงกันอย่างนี้เราเราต้องการ อันที่สามก็คือคนที่เป็นตัวคูณเนี่ยตัวบวก เราคงไม่อยากได้ตัวลบตัวหาร สอดรับกับ vision ของเรา จริง ๆ เราไม่มี vision นะเพราะ vision ตั้งไม่ได้ แต่เรามีแค่คำว่า agile กับ value ก็คือคุณมาเนี่ยที่เราอยากรับก็คือคุณต้องเป็นคนที่ agile คุณปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา dynamic ตลอดเวลา แล้วคุณจะต้องเป็นคนที่สร้างคุณค่าให้กับทุก stakeholder นั่นหมายความว่าตัว agile คือ high tech ตัว value คือ high touch คุณจะต้องเป็นคนที่มีความ high tech และก็ high touch อยู่ในคนคนเดียวกัน อันนี้คือสมสมบูรณ์แบบเลยครับ ก็คือลูกค้า เพราะคนไข้นั้นเนี่ยก็คือเปรียบเสมือนครูของเรา ทุกวันเนี่ยครูจะสอนเราตลอดเวลา เราดีก็เพราะว่ามีลูกค้ามีคนไข้เนี่ยเป็นคนคอยสอนเรานะฮะแล้วสุดท้ายก็คือแน่นอนทีมของเรา ทีมเนี่ยหลากหลาย ความสำคัญคือทีมเนี่ยมันต้องรวมเป็นหนึ่ง เหมือนคุณเล่นฟุตบอล มันมีทั้งความเป็นฟุตบอลกับความเป็นครอบครัว คือต้องอยู่กันแบบครอบครัว แต่ที่ไม่ครอบครัวตลอดเวลานะ คุณจะต้องเป็นแบบทีมฟุตบอลด้วย คุณต้องยิงประตูเป็น คุณต้องป้องกันประตูเป็น การยิงประตูเป็นก็คือเป็นคุณต้องเป็น future leader ให้ได้ คุณถึงจะยิงประตูได้ตลอดเวลา การป้องกันก็คือคุณจะต้องปิด risk องค์กรของสุขภาพของโรงพยาบาลก็คือต้องไม่ให้คนเสียชีวิต ต้องไม่ให้คนบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมีทั้งแนวรุกกับแนวรับ ก็คือต้องปิดประตูเป็นบุกบุกเป็น เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าผมจะขอบคุณใคร ผมก็ต้องขอบคุณทีม แต่คนที่เป็นครูผมเนี่ยอยู่เหนือกว่าก็คือลูกค้านะฮะชุมชน เสียงจากรอบข้าง ทั้งหมดทำให้เราได้ปรับตัวแก้ไข อันนี้คือสิ่งที่เราต้องขอบคุณและสุดท้าย Future Trend นั้นก็ต้องขอบคุณเป็นประการสุดท้ายครับ ขอบคุณครับ